มึงบอกกูผิดใจ
กูบอกว่าได้เที่ยว
วันนี้อย่าอย่ารบอย่ารบอย่ารบ
กูบอกว่าอะไรเที่ยว
วันนี้มึงเข้าห้องน้ำมึงไม่จับได้ แต่ข้าไปดึงมึงเหี่ยว เหี่ยวเซ็ตตอนตรงตีแปดแปด กูซื้อสี่แปดแปด มันพอวันกินเบอร์มันออกแปดแปดสี่
แล้วผิดได้แก่กูอ่ะ
แล้วถ้ามึงตดก่อนเหี่ยวกูไม่ตุกเร็วตายโอ้
ไม่ดีได้ก็แล้วตายห้องเบอร์แล้วกูอ่ะ จือชิ้นสดเมียแล้วหมดแล้ว เนี่ยคนยิ่งเราพอแกก็แล้วมันเดียพี่ปลา ไม่เคยดูแลอะไร คุยตายกับรักที่ไหน
ดังไอ้ตายเลยดังไอ้ตาย มึงรู้ไหมนี่อยู่แก่วัดดังว่าตาผัวล่วงแกจำวัด
แต่กี่ยุกี่ปีเลยยังจำไม่ได้วัดเอง
แกนอนกับกูเก๊กปอกเขา ไร รำคาญ ไม่อยากคุยด้วย นกลงกูมึงตีแต่ใจ
เกลียดแหละ นกลงพี่ได้
ลองดูตู้ กูเดินตากวาดหญ้าข้างกลองรอง
กิ๊กกิ๊กกิ๊กอิตาเต็ดอิตาเต็ดอิตาเต็ด
กูโยนไม้ข้าวดำผาเหลือเลือน รำคาญนักหน้า
ไม่อยากอยู่กับใคร
เราก็ไม่ใจยางอยู่นักแรง คนไหนได้อยู่มันปี้
มึงเอากูทำไมได้อะ
กูเมาแล้ว ไม่เมากูเมา ตอนเมาเมากันได้ตาได้ได้เลยอยู่ไกลๆพิงกี้ ยกขึ้นเลยว่าเจ้าอะไรก็เลยปึ้งกือ
ตัวเองอยู่ลอยตายห้องเลยแหละ
คนพี่ไรอะเกิดมาทุนตั้งน้ำยางอยู่บนหัว หอกอยู่
แม่เอ้ย ใจแหลกตอนที่แม่มึงทองพร้อมไม่รักทาวัดเออ
กูเก๊กต่อหน้าคนไหนตายแน่ไหนตายแน่มาดูทุกคน กูเกลียดนักหน้าวันนี้เราไปนั่งกินเหล้าอยู่คนอยู่ละไล่คนมาตึ้งหยุ่มมิวอยู่กูเลี้ยวป่าวิ่ง ปฏิคน
มึงไปตัดออกเลยที่ไปแต่อยู่วันเนี่ย
ได้ทำไรกูพอได้ไหวปักพ้น วันนี้กลับมาจากเมาเมียไม่เปิดตัวให้กูเคว้นอยู่เนี่ย ฮันแน่นอนกับตาผู้รับหลุงกัน
นี่พี่ไอ้บ้าเออ
น้ำขาดีตายเออแล้ว อยู่กับพี่มีความทุกข์ให้ได้หวะแต่เรา มึงหัวหน้ารำคาญ เด้นอนแก่ตะกี้ก็ไม่ได้พลัก
มานอนแกกูแล้วอ้อมนายนี่มิ่นตมไม่ตายเออ กินหนักหน้ากินตม แม่เอ้ยแล้วมิ่นเกี้ยวอยู่วึบวึบวึบ
รำคาญทันเจที่เออพี่ดอกเออรำคาญ กินตอมก็ไม่กินไอ้เซ็ตเวลาขึ้นอยู่บนพุงเราพามาเนี่ยรู้เราไว้ข้างหนึ่งสองใบ โยงโยงจักปักรูดคราว เกี่ยวโยเจ๊ก เจ๊กไอ้ปลาหลังก็โยง โยงปลาเบิ้นก็เจ๊กเจ๊ก ทุกอะไรตีโทษไปอ้วนน้ำเรานอนรอกันดีใจ อย่าเส้นตั้งดื้อเลยมามวนใบจ้าบนพุงกู
บนพุงกูไม่จะน้ำแหล่นอกไอ้เปรตแล้ว
อย่ารบกันมึงรำคาญ ฮันไม่ได้เรื่องมันมันเป็นเรื่องที่รบรบรา เนี่ยลูกนะลูกพอ
ทำไมอะจ๊ะ
เธอเห็นไหมว่าการมีผู้มีผัวมีครอบครัวมันไม่ได้มีความสุขเสมอไปเมื่อเราไม่เข้าใจกัน
ถ้ามีอย่างนี้ลูกไม่อยากมีหรอก พ่อจะไปเลยเลยจ๊ะ
พอได้ไปจองตัวเครื่องบินไว้เลยลูกไปส่งพ่อลูกนะ
ค่ะเจ็ดวันพ่อกลับนะคะ
คืนนี้กูไปนอนบ้านแม่ รอบกูนัก กูไปนอนบ้านแม่แน่นอน กันบ้าวันนี้กูว่าทำได้ไหม ไปเรียกแม่ก็แล้ว ไปไหนไปแต่ไปจนปล้นป่านนี้ เที่ยวได้เร็ว ว่าได้เลย ไปนอนไป ยืนบายจนปล้นนั่นแหละ
ไปนอนอะทำไมจะมันติดกันนี่
ก็ไปติดกันเดียวดี แม่ มา ไป มาเราคุยตัดยางหลาน
ตัดกับตัดได้เกี่ยวได้กับเราอ่ะ
วินอยู่ที่ตู้กูไม่หลับมีที่อ่ะ
ไม่ได้บากับเคยไปตัดไปนอนเอาเองนะ
ไปนอนไป ยืนอยู่ทำไรป่านนี้แล้วอ้าว แม่ แม่มาไปพอนอนเลยไหม อาจะไปเดี๋ยวห้างไหนดิ ปลาเดก็แตกหลาไปฮะ ไปไปต่อจะไปซื้อน้ำยาล้างเป็ดหลาไป ไป
ไปอะนะ
เดิน
ไอ้ไรมึงลูก
ไป มาทักเดียวดิไอ้ยะ เดินเลย
นอนกันนอนเนี่ยแต่ไม่ต้องมามั่วกับเราดิ รำคาญกู ใจดิ
มา มาเออ
ใจดิ
ช่วยนอนเออ
เดี๋ยวนอนถ้าใครนอนกันนอนไม่เกี่ยวได้กับเรา นอนเอาเองอะนะ
ใช่ทั้งพี่มันจะนอนไม่บ้าน พี่ นอนเอ้ย ใช่ทั้งพี่นอนไม่ได้ลงนอนหลังวะเออ แม่ง
ใจนี่
ยุงพี่ไม่ได้นอนพึด ตัวไอ้เต้าอยู่นะ คบคอยมาวะ แม่ง
ใจนี่
เอายากันยุงมาดีดี เดี๋ยวดูหนังกัน แม่ ยากันยุงเอิ้น
เขาไปไต่ห้องไปอย่างพวกกู นอนอะไรนอนเองอ่ะ
เออเจ้า ตัวจะตายแล้ว ตัวเดียวเต้า มาเลยยุงครบตู้มาไหมเรา เออ เออ เดือด อ๋อเออ ผู้ใหญ่แววไว้ตัวแค่เดียวลืมแล้ว ผู้ใหญ่แวว แม่
ใจนี่
เบอร์ตัวใหญ่แววเบอร์ได้แล้ววะ
อยู่ในตัวจับส่วนแกได้ของเราอ่ะ
มาก็ได้ดีๆ
เดี๋ยวก่อนเราจะไขว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยไม่เห็นนี่กูพอมืดแล้วมัน ตาไล่จัดดี นิดไม้แล้วนี่
นี่นั่นเมียแก
มากดดีๆ แล้วไม่เห็น เอาแหวนมาดีๆแกดูหนังอยู่นั่น
แหวนไหนแต่แล้วอ่ะ
ตั้งอยู่แกดูหนังข้างหน้า
รำคาญของกูโยนไปให้ไม่ต้องเข้า รำคาญแม่
แม่
ใจนี่เก็บมั่วไม่ได้เรื่อง
ก้าวใจจางมันดีนะ
ทำไรแต่แล้ว
ทุโยนแหวนก็หักกันแล้วอ่ะ เออ
กูไม่มั่วกับใครคนนี้บ้า
ทุเที่ยกากไว้เร็ว
กูเสียได้เลยกากไว้ยัง
ทำไมตุกครับ กดเป็นไม่รู้ได้จ้ะ กดได้ดีๆ
ใครก็กดแล้วตัวรับรุนไม่ไงบ้า ก็ใช้ระบบสัมผัส ทำเป็นไม้ระบบสัมผัสอ่ะ
เนี่ยกูพัดไปแล้วนี่ รอจุมาจำมานี่ มันจะดี
กูไม่ได้บ้าครับเคยแมว
อ้าว โอ้ แลเบ้าคุยว่าโดนแปลบ บอกแล้วใหญ่ลูกและหนังก้น ที่ตั้งทุกทีไม่ดูวัน มากวางเลยลูกไอ้นี่
กูกวางรู้แล้วรถไม่ว่ารถไรอยู่
ปลื้อแล้วปลาน้องนี่ตกเยื่ออะไรก็ไม่จับก็แล้ว มาเดี๋ยวดิ
กูไม่ได้มากับใคร
ตายโอ้กูได้ ป้าไปแรกจริงหน้าที่เราตั้งปี หน้าที่กูตั้งปี ป้อนรถเดินเดินเจ้าน้อยยามเคยตัดแต่ไม่ใช่กู ย่อก็จะอยากแปะได้ โอ้เดือด ไม่มาไม่มา
กูไม่มาดิ
ไม่มาอย่างมา
โอ้ยแล้วแกแปลจะตายเอาใจกัน แม่มจัดกูกับกลมกาวมาแล้ว ตายเข้ามาเปิดตีแรงกูเลย ไม่เลยชาตินี้เขามาพูดมาที่รักที่บูชามาไหม ข้าที่ตายห้องกูเปิดแล้ว
คุณป้าไปได้แดกซิง กับกูอย่าเลี้ยงเลยเลี้ยงแต่มาตัวตัวอ้วนพี่แหม เอาเราดิกูแจ้งแจ้งเขาจะ
เดี๋ยวฉันมาแล้วไปดูใจอ่ะ
ไปได้ร้อย
ใจก็แล้วกูแล้ว
ฉันตายโหงแหมเอาเอา
มึงไปเดียวนะนะ เห็นดูกูนี่นะ มึงไม่ไปมันชัดกูตายเลยนะ นะไอ้นั่นนั่นนั่น แม่มกูเห็นกับมึงนะ
แม่ได้โปรมากู